Don't forget to subscribe and like.
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ ด้านหลังของเจก็คือสวนเขาเรียกอะไรสวนเล็กๆที่บ้านนะคะ ตอนนี้เจกับมาวินก็กำลังจะทำสวนใหม่นะ ที่เห็นยาวๆนั้นคือปลูกสตรอเบอรี่นะคะ ปกติเจกับมาวินจะปลูกสตรอเบอรี่บนพื้นดินนะคะ และเผอิญว่าฝั่งตรงข้ามบ้านนะคะ คือข้างบ้านเขามีน้องหมานะเขาก็ชอบมาวิ่งเล่นแล้วก็เหยียบสตรอเบอรี่แล้วก็มาอึสตรอเบอรี่นะ เจก็เลยคุยกับมาวินว่าให้ไปอยู่ข้างบนแบบนั้นนะคะ พอมีผลออกมา มันก็จะห้อยลงมานะคะ แล้วส่วนไอ้ขาวๆตรงเนี้ยนะคะ ก็จะปลูกผักสวนครัวนะคะ นี่ แล้วก็ถ้าเห็นอยู่ตรงนู้นนู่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 นนะคะ ก็คือต้นเชอร์รี่นะคะ ถ้าคนดูคลิปเจติดตามเจก็จะรู้ว่าเจมีต้นเชอร์รี่ด้วย แล้วมันออกลูกไม่เยอะนะคะ เจมาวินก็เลยโพสต์นะคะ บอกว่าถ้าใครอยากได้ต้นเชอร์รี่ฟรีนะ ก็ให้มาขุดได้เลย ก็มีคนมาขุดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็ปีนี้เจก็จะไม่มีต้นเชอร์รี่นะคะ แต่ว่าเราจะหาต้นอื่นมาปลูกแทนนะคะ เพราะปีที่แล้วเหมือนกับมันออกผลไม่ดี แล้วต้นมันใหญ่เกินไป เพราะว่าเจเห็นต้นข้างบ้านนะนี่เชอร์รี่ข้างบ้านใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะขุดกันยังไง แล้วก็เดี๋ยวเจจะพาไปดูสวนเล็กๆ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเจจะพาเดินไปดูใกล้ๆ เราก็เตรียมเนี่ยค่ะ เตรียมดินเตรียมปุ๋ยนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นท่อน้ำนะมาวินก็จะทำแบบเดิมคือเอาอันเนี้ยท่อนี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้ เราสามารถเติมน้ำได้ตลอดเวลา เติมน้ำให้เต็มนะคะ แล้วมันก็ค่อยๆซึมออกมาตามท่อนะคะ เหมือนการรดน้ำ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่
Oh, yeah.
นี่จะเป็นสตรอเบอรี่ที่เจปลูกนะคะ เมื่อวาน อันนี้สองชั้นนี้ก็จะเป็นพันธุ์เดิมนะคะ ที่เจเคยปลูกทุกปี ส่วนสองชั้นนี้เจยังไม่ได้ไปซื้อนะคะ คือเจจะลองหาซื้อสตรอเบอรี่พันธุ์อื่นมาปลูกบ้างนะคะ สองชั้นนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อนะคะ นี่ เนี่ยก็อีกประมาณ2 เดือนนะ เราก็จะได้กินสตรอเบอรี่กันนี่นะคะ นี่ พอมีผลนะมันก็จะห้อยลงมานะ เจก็ดูแบบเหมือนที่ญี่ปุ่นที่อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่อเมริกาเขาจะไม่นิยมปลูกแบบนี้กันนะคะ ที่สวนเขาจะนิยมปลูกกับพื้นนะคะ นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็จะเป็นล้อมรั้วแบบนี้ แล้วเราก็จะเติมดินลงไปนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ ก็มีคนมาขุดต้นเชอร์รี่ของเราไปแล้วนะ ต้นเชอร์รี่ของเจนะคะกำลังออกดอกออกใบอยู่เลยนะ นี่เจจะให้ดู นี่นะกำลังออกเลยนะคะเสียดายมาก แต่ว่าปีที่แล้วอ่ะมันออกไม่เยอะนะคะมาวินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนพันธุ์อื่นนะคะ นี่
No problem.
Good luck for you.
Yeah.
Garden.
<laughs>
นี่นะคะ เขาก็เอาต้นสตรอเบอรี่ ต้นเชอรี่เราไปแล้วดี นี่นะคะ bye bye เชอรี่ นี่ เย้ ตอนนี้เราก็ไม่มีต้นเชอรี่แล้วนะคะ ปีนี้แต่ก็ยังมีต้นแอปเปิลเหมือนเดิมนะคะกำลังออกดอกเลย แล้วเราก็จะมีผักสวนครัวใหม่นะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะ ที่เราปลูกในลักษณะแบบใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกผลเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 2 เดือน ไม่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะ เจก็จะไปซื้อสตรอเบอรี่พันธุ์ใหม่ด้วย ใช่ไหม ไปซื้อสตรอเบอรี่
Yes, we're going to go buy some more strawberries.
เย้ นี่นะเดี๋ยวเจจะให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ ดู อันนี้ก็จะไว้ปลูกผักสวนครัวนะคะ โดยเฉพาะเลย นี่นะคะ โอเค ไงวันนี้เดี๋ยวเจก็ขอตัวไปช่วยมาวินก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย มาวิน บ๊ายบาย
Bye bye. สวัสดีครับ.